อายุห้าสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้กับฝ้ายคนเดิมแล้วก็พี่ตั้มไปไหนเนี่ย ไหนวะเอ้
ว้าว
ย ชอบหายไปอีกแล้วโอ้ นี่เราก็เปลี่ยน skin ใหม่ เราตั้งแต่คลิปที่แล้วปะ
ใช่ครับเราก็ทำต่อกันเลยนะมัน
ช่างมันเถอะ
EP 9แล้วครับสัตว์กัน
EP 9หาปราสาทนะคะกับ
นะฮะ
quest ที่ยังไม่เสร็จนะผม <laughs> โอเคไป
ไป ขอกดตรงนี้ก่อน
โอเค มัน จะอยู่ช่วงตรงไหนอ่ะเพราะมันชอบอยู่ตรงที่ลาวามันไหลมาอย่างนี้นะ
นะ พี่มีบ่อลาวา
อุ้ย
อุ้ยขี้เกียจขุดแล้วว่ะ
ตกใจ
พอจะฟ้าไปตรงไปเลย
ตรงไหนตรงไหน
พี่ทำมันนี่ไว้ด้วยดีกว่านะ
ไป
ทำบล็อกให้ไว้ปะ ไม่หลงแล้วไป
โอเค มาอยู่ตามอยู่ตามอยู่ ที่คลิปก่อนรีบจบนะเพราะมัน14 นาทีแล้วมันบอกห้ามเกิน 15นะ
ใช่ครับเรา ใช่ครับเพราะเราก็มาต่อกันได้อยู่แล้วนะ
ตอนแรกกะจะหาภาษาแต่คลิปที่แล้วแล้วแหละถ้ามันไม่ติดนะ ก็อย่างที่บอกไปบ่นอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือคลิปที่1กับคลิปที่2
ก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบเรื่องนี้นะ เดี๋ยวฝ้ายว่างๆเดี๋ยวเล่นเข้าใจ
ฝ้าย พี่ว่าไม่ต้องทำแล้วแหละ ฝ้ายจะเล่นทำไมพี่งง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน พูดเดี๋ยวผู้ชมมัน ปฏิปต่อไม่ได้ไงเอ้ยทำไมคลิปที่1กับคลิปที่2หายไปไหนมันเป็น3กับ4เลยอะไรเงี้ย
มันก็ทำใหม่เลยทำเป็นซีเติมมาแต่ทำใหม่ แต่เราจะสร้างบ้านนั่นเหมือนกันเลย โอ้
โอ้ยไอตัวเล็กนี่ มันอยู่ไหนวะ
มัน
ตามเลือดเท่าไหร่อ่ะ
3เหลือลดไป3
โอเคว่าเหลือ3ตกใจหมด ไปทางนี้ไหม
ปราสาทมันหายากมากนะทรายนะ
ใช่ เอ้ยทำไมตรงนี้มันเรียบจังวะ โคตรเรียบเลย โลนะแมวนะลูก
บ้านก็เลี้ยงหมาไว้
บ้านเลี้ยงหมาไว้นะ โอ้ fucker
เดี๋ยวขอตัดคลิปนี้ครับ
ตัดคลิปแป๊บกลับมากันต่อนะคะโอ้
ติงปองติงปอง
ตกใจเลยกดอัด <laughs> หยุดอัดไปกระทันหัน
นะครับแล้วก็มันก็ เนาะ
โอเคนะไปหมดยังเนี่ย
หมดแล้วครับ
มันไม่หมดอะดิ
อ๋อ
ปัง
โอ้ยเหี้ย
ระวัง เอ้ย โฮมรัน
พี่ตีมปอง
ไม่ไปว่ะ
พี่ติงปองติงปอง เอ้ย
ไปว่ะ ตามตีตีตี
เออ พามาติงปองกัน
โอ้
ปิงปองมันใช้ท่าอะไรวะเนี่ย
โฮมรัน ไม่ใช่ปิงปองแล้วมันคือเบสบอลมากกว่า
<laughs> เลือดพี่จะหมดแล้วเนี่ย
วิ่งวิ่งแล้วหนีหนีหนี
ไฟหนีไปตรงบล็อกขาวก่อนเพราะเรากลับมาได้ มันต้องบล็อกขาวก่อนไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ยมึงทำอะไรบล็อกขาวกูโอ้ไม่ได้ทำ เฮ้ยอย่าบอกนะประสาท
ฮะ ว่าไปแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรมาตี
สลาม
เฮ้ยฝ้ายตีพี่ปะ
เปล่า
เหรอ
สลามเหรอ
มั้ง
เข้าถ้ำเข้าถ้ำ
มีทำด้วยเหรอ
นี่ไงทะลุอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำ
มันทะลุกลับทางเก่า
นี้ก็ได้ เฮ้ยเรามา
มันทะลุกลับทางเก่าพี่ตั้ม
หนีมาเป็นชาวไร่แล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย คลิปนี้เราอาจจะลง Nether กันนะแต่ตอนแรกพี่ตั้มบอกว่าคลิปหน้าจะอาจจะลงเหมืองกันทั้ง
ใช่
คลิปไม่ใช่นะจะลง Nether
ลงมึงเหมืองใน Nether ไม่ แต่ก็อยากลงเหมืองนะ เดี๋ยวค่อยไปลงกัน
ใช่ โอเค
เราทรัพยากรเรามีน้อยอ่ะ
ภาษาเราไม่มีอ่ะมันหายาก
เฮ้ยตามพี่มา
แป๊บแป๊บ4 นาทีแล้วเว้ย อุ้ยอุ้ยโหสูงว่ะ
โอ้ยลึกมากเลยอ่ะเฮ้ยไปดูกันไปดูวิวกัน วิวในนรกนะครับ
โอเคเราไปดูวิวในนรก
โอ้ไฟเนื้อพี่หมดแล้วอ่ะ
โอ้ไม่มีเนื้อกินแล้วเนี่ยบอกเลย
ไปลงไปข้างล่างกันก่อนเราห้ามวิ่ง วิ่งตามที่จำเป็น ไปมาเร็ว
อ้าว ตก ข้างล่างเป็นลาวา
ขอดูหน่อย
เป็นบล็อกมีบล็อก sand ด้วย soul sand ช่วยด้วยพี่ตั้ม
ไหนชอบประจบไว้โบนัสอ่ะ
ตั้มช่วยด้วยช่วยไฟด้วยฮัลโหล
โอเค ไหน
อยู่ข้างใต้เนี่ย
ขอโทษ
อ้าวตายครบ3 ครั้ง เริ่มใหม่
โอ้ fuck
ขออภัยนะแต่เราต้องเริ่มทำ quest ใหม่นะคะ
โอเคโยน quest ทิ้งนะครับผม
ก็เราก็จะเริ่มเป็น EP 1 2 แล้วก็เราก็จะไปอะไร
ฮะไม่ต้องเริ่ม EP 1 2แบบเอา quest ออกให้หมดอะ
quest ออกหมดเลยนะคะแต่
โอ้ยแม่ง
ไฟมีของในตัว
ว่ากลับทางบล็อกมาพี่กลับให้มา
โอเคเดี๋ยวให้พี่ตั้มกลับให้นะคะ
เฮ้ยแป๊บนึง โอ้ยพี่งงมากเลย เฮ้ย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 
ครั้งสุดท้ายแล้วตาย ตามมาต้องทิ้งไปแล้ว มันกระโดดขึ้นมายังไงวะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็บ้านร้อยนะครับเย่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 
สวัสดีด้วยนะคะโอเคสลัดสบอมมาเลย
อ้าวโอเค
เราเพื่อเป็นการลงโทษพี่ตามนิ่ง
เอ้ยโอ้โห
ใช้ไม้สติ๊กนะถือเป็นไม้เรียวเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของใน หิวเลยหิวเลยนะ
พี่ตั้มก็เอาของไปประมาณ3อย่างแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วของทุกอย่างก็ของป้ายเลย
ใช่
ไปทิ้งเลย
เอาไปทิ้งในลาวานะ
โอ้ยมันหิวมากเลยอ่ะ ที่ก้อนนี้ไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะ ป้ายไปแคปหน้ากัน
โอเค ไปเราลงลาวากันแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮะลงลาวาคือ
เราจะลงเหมืองไปที่ตรงที่มีลาวาครับผม
โอเคนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับแม่ง
เอื้อตาย
อ้าวไปเหลือ2 ครั้งเหรอ
เอ้ย ตายแบบโง่ๆ
เฮ้ย เหลือ2 ครั้งเหรอ
เออ ถ้าฝ้ายตาย quest ถือว่ายังไม่จบนะ แต่ถ้าพี่ตั้มตาย
ถ้าฝ้ายตายก็เริ่มใหม่อ่ะ ทั้งบ้านทั้งหมด
ทุกอย่างใช่ไหม ฝ้ายหน้าลงดีๆมากกว่าเนี่ยเฮ้ยอุตส่าห์ใส่ชุดก่อนแล้วนะ
เออเอาเว้ย อย่า ไอ้ไฟเอาของในนั้นไปหมดยัง
ไปหมดแล้ว
โอ้นะฮะกล่องเพชรเราก็ต้อง
ลาก่อนนะ
เริ่มใหม่
เอาถุงเท้าหาย
ไฟเหลืออีก2 ชีวิตใช่ไหม
เย่เย่
แม่ง ไอ้โบนัสจริงๆ
พี่ตั้มมา พร้อมไหม
ดูตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ย โอเค
เฮ้ยฝ้ายพี่ทิ้งเนื้อไว้ตรงนี้ฝ้ายเก็บให้พี่ด้วยนะ
อืม มาค่ะเรามาร้องเพลงอำลา เรามาร้องเพลงอำลาให้มันกันนะ Daddy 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 ลาก่อนนะ
You dead โอ้ยไฟมืดแล้วไฟต้องตายอีกรอบแล้วเนี่ย พี่ไปรับไฟได้แค่แป๊บเดียว
ไฟอยู่ไหนเนี่ย มึนละ ฝนตกสิท่า
ไม่นะไฟไม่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  โบนัสไม่ใช่อะไรสัตว์ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรด้วย โบนัสเร็วเอ้ยไฟเร็ว ไฟเร็วโบนัสเอ้ย ทำไมพี่เบอร์ขนาดนี้
วิ่ง
ไปแล้วไฟไป
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านสิ
ฝนตกแน่นอน
เข้าบ้านสิเข้าบ้าน
โบนัส
โอเค
โบนัส โอเคนะครับเราก็ต้อง เริ่มทำ quest ใหม่นั่นเอง
โอเครีบๆทำล่ะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะ
ครับก็สรุปคือปราสาทหาไม่เจอฮ่า
โอเคมันน่าขำไหมเนี่ยฮะ ฮะ
โอ๊ย ทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย อย่า
เฮ้ยพี่ตายอีกรอบไม่ได้ขอโทษ
ตายอีกรอบต้องเริ่มแมปใหม่เอ้ยเดี๋ยวเหลือครึ่งหลอดแล้วใจเย็นใจเย็น อย่า
กินเนื้อพี่ กินเนื้อพี่ใช่ไหม โอเคนะครับขอรับสายก่อนนะครับ
บายค่ะ
ฮัลโหล